วันนี้หนิงก็จะมารีวิวไฟเบอร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่หนิงทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ่ายโล่งคล่องสบายมากๆนะคะ อีกทั้งนะคะยังทำให้พุงใหญ่ๆของหนิงเนี่ยนะคะ ยุบนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าเป็นไฟเบอร์ตัวไหนนะคะ ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ning Nong Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมารีวิวไฟเบอร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ซึ่งใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนี้นะคะ อย่างหนิงเองเนี่ยสามวันสี่วันเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคือเป็นอะไรที่แบบไม่ดีเลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่มีปัญหาเช่นเดียวกับหนิงนะคะ ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้นะคะ ช่วงนี้เนาะหลายๆคนนะคะ ก็กักตัวอยู่บ้าน ก็ทำกิจกรรมอยู่บ้านทำอาหารเองกินเองนะคะ อาหารส่วนใหญ่นะคะที่หนิงทานนะคะ ก็จะเป็นพวกปิ้งย่าง พวกอาหารทอดอะไรอย่างนี้นะคะ คืออะไรที่แบบทอดๆย่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ แบบมันอร่อยมากๆนะคะ แต่หารู้หรือไม่คะว่าทำให้ระบบขับถ่ายของหนิงนี่นะคะ แบบแย่มากๆนะคะ คือบวกกับเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานผัก แล้วก็ออกกำลังกายน้อยมากๆนะคะ หนิงเองก็ได้รู้จักไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ มาจากเพื่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็คงจะรู้จักเจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือภาคินไฟเบอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นไฟเบอร์ที่นอกจากจะช่วยปรับสมดุลในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วนี่นะคะ ยังช่วยทำให้ลดสิวแล้วก็ลดอาการอักเสบของสิวด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายเรื้อรังอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็ลดอาการอักเสบของสิว แล้วก็บำรุงผิวเนี่ยให้สดใสด้วยนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครนะคะที่อยากลองนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ หนิงจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้นะคะ ภาคินไฟเบอร์นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายเรื้อรังนี้นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเอ่อลดการอักเสบของสิว แล้วก็บำรุงผิวเนี่ยให้สดใสด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานี่นะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็เผาผลาญพวกไขมันสะสม แล้วก็สิ่งตกค้างที่อยู่ในลำไส้ของเราด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าภาคินไฟเบอร์นี่นะคะ เขาได้นำนวัตกรรมใหม่นะคะ ก็คือรวมสามพรีไบโอติกนะคะที่ดีที่สุดแล้วก็ใหม่ที่สุดนะคะ แล้วก็เกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ คือหนึ่งเลยนะคะก็คือเจ้าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นพรีไบโอติกเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย คุมความหิว แล้วก็ลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีงานวิจัยนะคะ เขียนไว้ว่าถ้าเรานะคะทานเจ้าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นี้นะคะจำนวน สิบสอง กรัม ต่อเนื่องนะคะ สิบสอง สัปดาห์นะคะ ก็ทำให้อัตราเปอร์เซ็นต์ของไขมันที่อยู่ในร่างกายของเรานี่นะคะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือช่วยทำให้ร่างกายของเรานี่นะคะ ดูดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยทำให้เชื้อจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเรานี่นะคะ แบบเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ป้องกันพวกมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะคะ ซึ่ง parkinfiber นะคะเขาก็ได้ใส่ตรงตามงานวิจัยนะคะ ก็คือใส่มาทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาด ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ ไซโลโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ก็เป็นพรีไบโอติกเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มกากใยนะคะ ดูดซับสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร ป้องกันมะเร็งลำไส้แล้วนี่นะคะ ยังช่วยลดน้ำหนักเจ้าตัว เอ็กซ์ โอ เอส นะคะ ก็คือทนต่ออุณหภูมิสูงไม่ถูกทำลายในกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งร่างกายของเรานะคะ สามารถดึงไปใช้ประโยชน์ได้เต็มๆเลยนะคะ ซึ่ง parkinfiber นะคะ เขาก็ได้ใส่เจ้าไซโลโอลิโกแซคคาไรด์มานะคะ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะนั่นก็คือเจ้าตัวกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นพรีไบโอติกเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อลดอาการท้องผูก แล้วก็ลดอาการอักเสบของสิว นอกจากนั้นนะคะ ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานี้นะคะ ให้สดใสนั่นเองค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเจ้าตัวกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์นี้นะคะ ก็เป็นพรีไบโอติกนะคะที่ได้จากน้ำนมแม่นะคะ ก็ถ้าเด็กคนไหนนะคะที่ได้ดื่มนมแม่นะคะ ก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ได้ดีกว่าเด็กที่ไม่ได้ดื่มนมแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวพรีไบโอติกตัวนี้นะคะ จะมีจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าพรีไบโอติกโดยทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะช่วยลดอาการท้องผูก ลดริ้วรอยบำรุงผิวของเรานี้นะคะ ให้สดใสนะคะ ก็มีงานวิจัยนะคะออบอกไว้ว่านะคะ ถ้าเราทานกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์นี้นะคะจำนวน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อเนื่องนะคะ เป็นจำเป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์นะคะ ผลปรากฏว่าทำให้อัตราการสูญเสียของน้ำนี่นะคะ ลดลงทำให้พวกริ้วรอยอะไรนี้นะคะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนั่นเองค่ะทำให้ผิวพรรณของเรานี่นะคะ มีความชุ่มชื่นนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวภาคินไฟเบอร์นะคะ เขาก็ได้ใส่ตรงตามงานวิจัยเลยนะคะ ก็คือใส่มา หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีสารสกัดอื่นๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะเพื่อนๆหนึ่งเลยนะคะ ก็จะมีผงไซเลียมฮัสนะคะ แล้วก็พวกบรอกโคลีพรุนแล้วก็บุก แล้วก็รวมไปถึงมะขามป้อมนั่นเองค่ะ ซึ่งสารสกัดแต่ละตัวนี่นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือผงไซเลียมฮัสนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยดักจับไขมันแล้วก็ดึงสิ่งสกปรกนะคะ ที่อยู่ในลำไส้นี่ออกมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือผงอะเซโรลาเชอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเรานี้นะคะ ดูสดใส บำรุงผิวพรรณของเรานี่นะคะให้ดูกระจ่างใสนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็จะมีพวกบรอกโคลีนะคะ อย่างบรอกโคลีเนี่ยนะคะก็จะช่วยขับสารพิษนะคะ อย่างกีวีนี่นะคะก็จะช่วยเสริมสร้างกระบวนการการทำงานของคอลลาเจนนี่นะคะได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ต้นข้าวสาลีช่วยดีท็อกซ์แล้วก็ขับสารพิษทั่วร่างกายนะคะ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินอีกมากมาย มะขามป้อมช่วยลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือด สตรอเบอรี่นะคะช่วยชะลอวัยแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจน จึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีค่ะ มันเบอรี่นะคะ ซึ่งมีไฟเบอร์ที่สูงมากนะคะ ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายแล้วก็แก้อาการท้องผูกแล้วก็ท้องอืดเป็นอย่างดีค่ะ พรุนนะคะมีฤทธิ์เป็นยาระบายนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้แล้วก็ลดอาการเกิดภาวะท้องผูก บุกนะคะจะช่วยควบคุมน้ำหนักและช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะ
วิธีการทาน parkinfiber นะคะ ก็คือรับประทานวันละหนึ่งซองนะคะ ดื่มก่อนนอนนะคะ ก็คือฉีกแล้วก็ชงกับน้ำเย็นนะคะ คนให้ละลายแล้วก็ ดื่มแล้วก็หลังจากนั้นนี่นะคะ ก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดื่มพวกไฟเบอร์นะคะหนิงนะคะแนะนำภาคินไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยปรับสมดุลในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วเนี่ยนะคะ ยังช่วยปรับสมดุลในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสิวภาคินไฟเบอร์นี่เขาก็ช่วยดูแลในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ลดอาการอักเสบของสิวด้วยนะคะอีกทั้งนะคะยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานี้นะคะ ให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่ทิ้งปัญหาเหล่านี้ไว้นานๆนะคะ อาจก่อให้เกิด มะเร็งในลำไส้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เป็นอาหารเสริมนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ นี่เลยหนิงแนะนำภาคินไฟเบอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง กล่องนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ซองนะคะ ทานได้ หนึ่ง อาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งเห็นผลตั้งแต่หมดหนึ่งกล่องครั้งแรกนะคะ ก็คือระบบขับถ่ายนี่ดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆอืมสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมคลิกไลค์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ จะได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนิงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย